อ้าวครับช็อตนี้ก็เป็นเรื่องของของฟรีก็มีในโลกนะครับของฟรีก็มีในโลก นะครับ แจกวัตถุมงคลหรือมงคลวัตถุเหรียญเสมาหัวตัดนะครับเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ชั้นยศนะครับ พระครูปิยรัตนานุกูลนะครับหรือ นะครับพระอาจารย์ ต่อ นะครับหรือ พระอาจารย์ กันตพรนะครับกฤษฎาพรกันตะกันตะวิโล อ่ามีการประมูลแล้ว เปิด ได้เบอร์สวยไม่สวยอ่าทีมงานเจริญพรนะครับ อ่าที่ได้กันมาก็แกะลุ้นลุ้นกันอยู่
เนี่ยด้านโน้นสององค์ครับบอก
ผม ผมเบิ้ลเลย
ด้านโน้นด้านโน้นบอกสององค์
นะครับเป็นรายการที่หกรายการที่เจ็ด นะฮะรายการที่เจ็ดน่าเปิดกันใหญ่แล้ว
ไปที่อย่างเงี้ย
นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานนะครับ ด้วยความเมตตานะครับของพระอาจารย์ต่อนะครับพระอาจารย์ต่อ นะครับ เอ้า เฮียจิ้นเชิญเฮียจิ้นเฮียจิ้นยังไม่ได้ อืม ครับท่านใดไม่ได้ก็เชิญเลยนะเป็นโอกาสทองนะครับ เดี๋ยวพอหมดนาทีทองไปแล้วจะมาลองเสียดายกันภายหลังนะครับ รับซื้อนะครับหนึ่งหกแปดอุ้ย มีป่ะ สร้างเท่าไหร่นะ
แปดสิบแปด
แปดสิบแปดเหรียญ เออ ผมเอาหนึ่งหกแปดครับหนึ่งห้าเก้าก็ได้ครับ
เบอร์เก้าเก้าครับ
อ่าเก้าเก้าไม่มีครับมีแค่แปดแปดครับ
เบอร์เก้าเก้าครับ
อ่าพระพระมุสา พระหยอกเราเย้าเราเล่นแล้ว
ออกแล้วครับเบอร์เก้า เบอร์เก้าออกแล้วครับเบอร์เก้า
ท่านท่านมหาได้เบอร์เก้าเยอะบอกเก้าเก้าป่ะได้เบอร์เก้าสองเหรียญป่ะ
อันนี้ก็เบอร์เก้า
เข้าหน้าเก้าหลัง อ่าเข้าหน้าเก้าหลัง
เบอร์เก้าเบอร์เก้า
เบอร์เก้าอยู่ที่พระมหานะครับ
เบอร์เก้าครับเบอร์เก้าเบอร์เก้าอยู่นี่ครับเบอร์เก้า
อ่าเบอร์เก้าออกแล้วนะครับเบอร์เก้าออกแล้วนะครับ นะครับ ก็พระภิกษุสงฆ์นะครับที่มาร่วมพิธีกรรมนะมาพุทธาภิเษกในวันนี้ก็กราบลากันนะครับกราบลากัน นะครับก็ดูว่าบารมีแผ่ไพศาลกันยังไงนะครับ ทีมงานได้เบอร์อะไรกันบ้างทีมงาน
เอ้าในเบอร์หนึ่ง
อ้าว
เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งครับ เบอร์หนึ่งครับ
อ่าเบอร์หนึ่งออกแล้วเหรอของผมจะได้ไม่ต้องแกะ
เบอร์หนึ่งครับ เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งครับ
อ่าเบอร์หนึ่งออกแล้ว
เบอร์เก้าเบอร์หนึ่งหนึ่งอยู่นี่ครับ
โอเคจะประมูลเลยไหมครับ จะประมูลจะประมูลเลยไหม
เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งครับ
เอามา
เบอร์หนึ่งครับ
ประมูลเลย
ครับ
เบอร์เก้า
นี่ครับ
เออหนึ่งร้อยหนึ่งบาทเริ่มมาแล้วนะครับ
ห้าร้อยครับ
อ่ามีห้าร้อยมาแล้วครับ
หลวงพ่อผมรู้หลวงพ่อไม่เก็บ
อ่าใครจะให้ห้าร้อยห้าบาทก็รีบให้เลยนะครับ
มีไหมครับ ไม่มีนะครับ
เออเขาห้าร้อยห้าบาทแล้วยังจะไปสองร้อยเก้าเก้า เป็นสีสันนะครับถือว่าเป็นสีสันในงานนะครับนะครับถึงว่าเป็นสีสันในงาน
ว่า
ในครั้งที่สี่มันมีสี่สิบสี่ใช่ไหมถ้าหนูดึงออกไปครั้งแรกยี่สิบเอ็ด แล้วแล้วครั้งที่สองแล้วทีนี้หนูรวมลืมรวมยอดของพี่แหม่มสี่เหรียญเท่ากับเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าลบสี่สี่ก็ต้องเหลือสิบเก้าแต่นี่เหลือแค่สิบหก
อืม
เขาแจกให้หรือยังบ้างเนี่ย
ยัง ยังมีแต่หนูเอาไปคนเดียวเลย
โยมมีที่ไหน คนไม่ได้
อ่ากำลังแกะลุ้นเบอร์กันนะครับ ของผมเบอร์อะไรอาชญาดูได้อาจจะได้หนึ่งหนึ่งก็ได้ หนึ่งหนึ่งผมเอาหนึ่งหนึ่งอ่าผมเอาหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหน้าหนึ่งหลังเลย เดี๋ยวให้น้องเขาช่วยแกะเหรียญรุ่นผมนะครับ เออสามเก้า สามเก้าก็สวย อืมสามสามสิบเก้ามีแปดสิบแปดเหรียญ นะครับรายการรายการที่เจ็ดใช่ไหม เก้ารายการที่เก้านะครับเป็นเหรียญแจกนะครับเนื้ออะไร หน้าบาก้า มีหน้ากากไหมมีอะไรไหม
เนื้อสัตว์ตากลงยาแดงหน้ากากอันปาก้า
อ่าสตาร์ลงยาแดงหน้ากากอัปาก้านะครับอ่ะ นะครับถือว่าทุกท่านได้รับกันทั่วหน้าแล้วนะครับ
ใครเป็นคนใครเป็นคนมีของหลกว่าเหรียญมันขาดมา
ในการ